โรคมือเท้าปากกลับมาระบาดอีกแล้วค่ะแม่ และระบาดหนักมากโดยเฉพาะลูกๆที่อยู่ในกลุ่มอนุบาล ระบาดหนักมากโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนก็คือในช่วงนี้นั่นเองค่ะ โรคนี้เป็นการติดเชื้อในกลุ่มไวรัสแก่กลุ่มไวรัสคอกแซกกี้จะทำให้เด็กนะคะ มีผื่นที่มือที่เท้า ติดเชื้อไวรัสกลุ่มนี้อาการความรุนแรงไม่มาก แล้วไวรัสกลุ่มเอนเทโรไวรัส 71 กลุ่มนี้หากติดเชื้อแล้วจะทำให้เด็กมีอาการรุนแรงไข้สูงซึมกล้ามเนื้อกระตุกชัก ภาวะสมองหรือหัวใจอักเสบโรคมือเท้าปากนี้เป็นแล้วก็กลับมาเป็นซ้ำได้ ดังนั้นพ่อแม่อย่าชะล่าใจนะคะ ติดเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคมือเท้าปาก เด็กจะมีอาการคือมีไข้ต่ำๆ1-2 วัน มีอาการอ่อนเพลียกลืนน้ำและอาหารได้ลำบากน้ำลายไหล มีตุ่มได้ที่เหงือกลิ้นกระพุ้งแก้มพองใสแดงที่ฝ่ามือฝ่าเท้าหัวเข่าและก้น ติดต่อกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ โดยการคลุกคลีกับผู้ป่วยสัมผัสกับน้ำมูกน้ำลายอุจจาระนะคะ ที่อาจจะมีการปนเปื้อนอยู่ในของเล่นต่างๆ ที่เด็กเล่นด้วยกัน เมื่อลูกติดเชื้อมือเท้าปากนี้นะคะ การรักษายังไม่มียาเฉพาะนะคะ เป็นการรักษาตามอาการที่เป็น เด็กมีไข้ก็ดูแลป้อนยาลดไข้ร่วมกับการเช็ดตัวลดไข้ หากมีแผลในช่องปากและลำคอ ก็ดูแลพ่นยานะคะ ในช่องปากและลำคอนะคะ เพื่อช่วยลดการอักเสบติดเชื้อในช่องปากและลำคอช่วยให้แผลดีขึ้นได้เร็ว และหยอดยาชานะคะ ก่อนกินนมกินข้าวก็จะช่วยให้ลูกนะคะ ลดการเจ็บลงกินนมกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้น ร่วมกับการจิบผงเกลือแร่นะคะ เพื่อป้องกันการขาดน้ำของเด็ก เด็กที่ป่วยด้วยโรคมือเท้าปากนี้นะคะ จะต้องแยกจากผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อค่ะไปสู่ผู้อื่นเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 7 วัน ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ ก็จะต้องดูแลลูกนะคะ ให้อยู่เพียงแต่ในบ้านนะคะหลีกเลี่ยงการพาน้องนะคะ ออกไปภายนอกบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานที่อื่นๆนะคะ เพราะว่าอาจจะนำเชื้อโรคนี้นะคะ ไปให้กับผู้อื่นได้ และดูแลล้างทำความสะอาดของเล่นที่เด็กมักจะชอบนำเข้าปากด้วยน้ำสบู่นะคะ จากนั้นผึ่งแดดให้แห้งสำหรับวิธีการป้องกันไม่ให้ลูกของเรานะคะ ติดเชื้อมือเท้าปากนี้นะคะ โรคนี้เองสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะ ที่ชื่อว่าวัคซีนป้องกันมือเท้าปากค่ะ วัคซีนเองนะคะจะช่วยป้องกันการติดเชื้อนะคะ ไวรัสนะคะสายพันธุ์เอนเทโรไวรัส 71 ติดกับน้องเด็กนะคะ ที่อายุ 6 เดือนถึง 5 ปีฉีดจำนวน 2 เข็มห่างกัน 1 เดือนค่ะ ร่วมกับการรักษาสุขอนามัยของลูกนะคะ หลีกเลี่ยงไปสถานที่ที่แออัดล้างทำความสะอาดมือให้ลูกบ่อยๆนะคะ ด้วยสบู่และน้ำนะคะ หรือสะดวกกว่านั้นก็คือใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะเนาะเช็ดทำความสะอาดที่มือลูกบ่อยๆผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose ค่ะ และตามด้วยแอลกอฮอล์เจลก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้เชื้อโรคนะคะ ติดอยู่ที่มือของลูกแล้วก็นำเข้าสู่ร่างกายของลูกค่ะ เลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานชามช้อนส้อมนะคะ หลอดดูดนะคะ รวมถึงผ้าเช็ดหน้าค่ะทางโรงเรียนเองนะคะ ก็จะต้องหมั่นทำความสะอาดของเล่นที่เด็กมักจะชอบนำเข้าปากนะคะ สม่ำเสมอค่ะ
ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose ใช้ได้สารพัดประโยชน์ช่วยให้ชีวิตคนเป็นแม่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากที่ลูกอาบน้ำหลังลูกขับถ่าย ลูกเหงื่อออก ลูกน้ำลายไหลปุ๊บ ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose เช็ดปั๊บ ให้ผิวลูกสะอาดทั่วร่างกาย สิ่งนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่และได้ใช้เยอะด้วย เปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose มี 2 สูตร 2 ขนาดให้แม่ๆเลือกใช้ สีขาวใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิด และสีม่วงใช้ได้กับลูกที่อายุ 3 เดือนขึ้นไป